เทคนิคสอนให้พี่น้องรักกัน เลี้ยงลูกยังไงดีคะ ไม่ให้พี่อิจฉาน้อง ก็มีหลายบ้านนะคะ สอบถามเข้ามากันเยอะมากนะ เฉพาะบ้านที่มีพี่น้อง2คนขึ้นไปนะคะ ก็กลัวว่าเวลาคลอดน้องแล้ว พี่จะรักน้องหรือเปล่า พี่จะอิจฉาน้องหรือเปล่า เกิดเป็นปมระหว่างพี่น้องหรือเปล่า ต้องสอนลูกยังไงดี หรือบางบ้านตอนนี้ก็อาจจะมีปัญหาว่าพี่เริ่มเรียกร้องความสนใจ เริ่มมีพฤติกรรมที่ก้าวร้าว ทำกับน้องแรงๆ ปัญหานี้ก็น่าจะมีเกือบทุกบ้านที่มีลูกตั้งแต่2คนขึ้นไป เดี๋ยววันนี้เรามาแชร์เทคนิคดีๆกันค่ะ เทคนิคการเลี้ยงลูกยังไงไม่ให้พี่น้องอิจฉากันนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องมาดูก่อนนะคะว่าลูกแต่ละคนนะคะมีพัฒนาการยังไงบ้าง คนเล็กนะคะ อายุประมาณ 2-3 เดือน เป็นวัยทารก วัยแบเบาะ หลักๆก็คือเขากำลังพัฒนาความไว้วางใจของโลกใบนี้ ความไว้วางใจของคนดูแล การรับรู้ว่าแม่มีอยู่จริง ความต้องการของลูกวัยนี้ ก็ไม่มีอะไรมากนะ คือความต้องการขั้นพื้นฐานก็คือกิน นอน อึ ฉี่ เท่านั้นเองค่ะ สิ่งที่ผู้ใหญ่ต้องทำนะคะ ก็คือการตอบสนองลูกให้เหมาะสม เช่น ถ้าร้องไห้เพราะว่าหิวก็ป้อนนม ถ้าเปียกก็เปลี่ยนผ้าอ้อม เปลี่ยนแพมเพิร์ส ถ้าร้อนก็คลายผ้า เปิดแอร์ เปิดพัดลม หนาวก็ห่มผ้า และคนที่สามารถตอบสนองขั้นพื้นฐานให้คนเล็กเนี่ย จริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะแม่คนเดียวนะคะอาจจะเป็นคุณพ่อ คุณย่า คุณยาย เลี้ยงดู แต่ว่าแม่เนี่ยจะเป็นคนที่ดูแลหลักอยู่แล้ว ก็สามารถให้คนอื่นมาช่วยดูแลได้ เพื่อที่คุณแม่จะได้แบ่งเวลาไปดูแลลูกคนโต เพื่อไม่ให้ลูกคนโตรู้สึกว่าขาดความรักจากคุณพ่อคุณแม่พอน้องเกิดมานะคะส่วนพัฒนาการของลูกคนโตก็จะยกตัวอย่างอายุประมาณ 2-5 ปี ก็เป็นช่วงวัยที่เด็กกำลังพัฒนาความสามารถของตัวเอง พัฒนาความเป็นตัวของตัวเอง กำลังชอบทดลอง ชอบเรียนรู้ ชอบที่จะสำรวจโลก ถ้าลูกผ่านวัยนี้ไปอย่างราบรื่นนะคะ เขาก็จะกลายเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองกล้าคิดนอกกรอบ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ตรงกันข้ามเกิดว่าวัยนี้ถูกผู้ใหญ่จำกัดไปห้ามไปดุเขาไม่ให้ทำนู่นทำนี่นะคะ เขาก็จะกลายเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเอง ไม่มั่นใจในความสามารถของตัวเองว่าตัวเองสามารถทำอะไรได้บ้าง และเขาก็เป็นคนที่ไม่กล้าคิดกล้าทำอะไรที่มันนอกกรอบ เมื่อเรารู้ถึงพัฒนาการของคนเล็กและคนโตแล้วนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เทคนิคในการสอนให้พี่น้องรักกันค่ะข้อ1นะคะ หาเวลาที่เหมาะสมในการบอกลูกคนโตค่ะว่าคุณแม่กำลังจะมีน้องนะคะ ต้องไม่เร็วหรือไม่ช้าจนเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าเร็วไปคนโตก็อาจจะรบเร้าคุณแม่ทุกวันว่าเมื่อไหร่น้องจะเกิด แต่ถ้าช้าเกินไปคนโตก็อาจจะเกิดความวิตกกังวลได้นะคะ เวลาที่เหมาะสมก็คือเวลาที่ คุณแม่ตั้งครรภ์ในไตรมาสแรกก็คือ 3 เดือนแรกนั่นเอง เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่รู้ว่าลูกในท้องนี่แข็งแรงปลอดภัยแล้วนั่นเองค่ะ และบอกเหตุการณ์ล่วงหน้าให้คนโตเข้าใจนะคะ ว่าน้องคลอดออกมาแล้ว น้องจะยังเป็นเด็กทารกที่จะต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิด น้องจะนอนเยอะ กินเยอะ ขับถ่ายเยอะ อาหารของน้องก็คือน้ำนมแม่ แม่อาจจะต้องแบ่งเวลาไปอยู่กับน้องเพื่อป้อนนมและกล่อมน้องนอนมากขึ้นนะคะ ข้อ 2 ทำทุกอย่างให้เป็นปกติ ไม่แสดงท่าทีห่วงน้องมากเกินไป หรือว่าไม่พูดถึงน้องมากเกินไปเวลาที่อยู่กับพี่คนโตนะคะ คุณพ่อคุณแม่ต้องแบ่งเวลาให้พี่คนโต เพื่อไม่ให้เขารู้สึกว่าพอน้องคลอดออกมาเกิดความเปลี่ยนแปลงมากเกินไป อย่างเช่นพ่อกับแม่ไปให้เวลาน้องมากเกินไป สิ่งที่เขาเคยได้เขาก็ไม่ได้ ก็ยิ่งจะทำให้เขาเกิดความไม่ชอบในการมีน้อง แล้วก็ไม่รักน้อง และเกิดอาการอิจฉาน้องตามมาค่ะ พยายามดูแลพี่คนโตให้เหมือนเดิมนะคะ ลูกเคยได้อะไรแบบไหน ก็ต้องได้เหมือนเดิม อย่าให้ลูกรู้สึกว่าพอมีน้องเกิดขึ้นมาแล้วต้องเสียอะไรบางอย่างไปนะคะ ข้อ 3 สร้างความผูกพันระหว่างพี่น้อง ให้พี่ดูรูปตัวเองตอนคลอดใหม่ๆ ว่าตัวเองก็เคยเป็นเด็กทารกมาก่อน ให้พี่คลำท้องแม่ระหว่างที่น้องยังอยู่ในครรภ์ ให้พี่พูดคุยกับน้องตั้งแต่อยู่ในท้อง ให้พี่มีส่วนช่วยในการจัดบ้าน ตกแต่งบ้านเพื่อเตรียมตัวต้อนรับน้อง หรือว่าจัดเสื้อผ้าให้น้อง หรือว่าช่วยล้างขวดนม ช่วยเปลี่ยนแพมเพิร์ส ช่วยหยิบสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆให้น้อง ช่วยป้อนนมน้อง อนุญาตให้เขาได้จับได้สัมผัส ได้อุ้มน้องได้นะคะ โดยสอนให้พี่ทำกับน้องเบาๆ ค่อยๆ แล้วก็ทำอย่างอ่อนโยน เขาจะรู้สึกผูกพันกับน้องแล้วก็ห่วงน้องค่ะ ในกรณีที่พี่น้องโตทันกันนะคะ ก็ให้พี่กับน้องเล่นด้วยกัน อาจจะมีการแย่งของเล่นกันบ้าง เป็นเรื่องปกติ คุณพ่อคุณแม่ก็สอนลูกไปว่าการเล่นด้วยกันสนุกกว่าเล่นคนเดียวนะคะ การมีพี่น้องก็มีข้อดีตรงที่จะมีเพื่อนเล่นจะไม่เหงา 4. ห้ามพูดเปรียบเทียบกันระหว่างพี่น้องโดยเด็ดขาดนะคะ เพราะเด็กแต่ละคนมีความแตกต่าง นำมาเปรียบเทียบกันไม่ได้ค่ะ พูดว่าแม่รักพี่มากกว่าน้อง รักน้องมากกว่าพี่ก็ไม่ดีนะคะ ยิ่งจะทำให้พี่กับน้องอิจฉากันมากขึ้น เกิดการแข่งขันเพื่อแย่งความรักจากคุณพ่อคุณแม่มากขึ้นค่ะ ความสัมพันธ์ในครอบครัวก็จะไม่ดีเลยค่ะ ข้อ 5 ค่ะ พี่หรือน้องต้องเท่าเทียมกันนะคะ การเป็นพี่หรือเป็นน้องไม่ได้แปลว่าใครมีสิทธิพิเศษมากกว่ากันนะคะ เป็นพี่ไม่ได้แปลว่าต้องยอมน้องเสียสละให้น้องทุกครั้ง ส่วนการเป็นน้องก็ไม่ได้แปลว่าต้องได้รับเสมอ ลูกทุกคนต้องได้รับสิ่งต่างๆ จากคุณพ่อคุณแม่เท่าเทียมกัน อย่างเช่นการได้รับความรัก การได้รับการสนใจ การได้รับเวลา การฝึกวินัยต่างๆ กฎกติกาต่างๆ ต้องเท่าเทียมนะคะ ข้อ 6 ค่ะ สร้างทัศนคติที่ดีของการเป็นพี่ โดยใช้การสื่อสารทางบวกนะคะ คุณพ่อคุณแม่ต้องชมคนเป็นพี่บ่อยๆ เวลาที่พี่มาช่วยเลี้ยงน้อง หรือว่าช่วยแบ่งเบาภาระคุณแม่ กอดเขา ลูบหัวเขา แล้วพูดชมเขาในความสามารถของการเป็นพี่ การเป็นพี่นี่ดีมากเลยนะ เช่น แม่ดีใจมากเลยนะที่หนูไม่งอแงเลย เวลาที่แม่ยุ่งกับน้องคนเล็กอยู่ แม่ภูมิใจมากเลยนะคะ ที่หนูช่วยแม่เลี้ยงน้อง หนูเป็นพี่ที่น่ารัก ที่ดูแลเอาใจใส่น้องดีมากๆเลยค่ะ แม่ภูมิใจนะที่พี่เข้าใจแม่ เข้าใจว่าน้องยังเล็ก เพราะแม่ต้องคอยดูแลน้องเป็นพิเศษ แม่หายเหนื่อยลงเยอะเลย คนพี่เขาจะรู้สึกดีและรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองนะคะ เมื่อได้รับคำชมบ่อยๆ แล้วเขาก็จะมีทัศนคติที่ดีในการเป็นพี่ ในเมื่อเขาได้รับการเติมเต็มจากคุณพ่อคุณแม่ว่าเขาไม่ได้รู้สึกขาดความรัก หรือว่าโดนแบ่งความรักไปให้น้อง เขาก็จะเติมเต็มความรักที่ได้รับจากคุณพ่อคุณแม่มาให้น้องโดยอัตโนมัติเองค่ะ การทำให้พี่น้องรักกันไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ง่ายเลยนะคะ ขอให้ทุกบ้านเลี้ยงลูกอย่างมีความสุขค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ